แกมบุ่มทอยเลยเหรอเออ101หนึ่งศูนย์หนึ่งรอหนึ่งหนึ่งหนึ่งสักหนึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวคายพวกนี้อันนี้เห็นทางล่างเห็นปะ ไม่จงกินตัวตวเล็กค่ะแล้วก็ตัไฟเบอร์แต่ว่าไม่กินแป้งกับน้ำตาลคือช่างนานเกิน พี่เก่งเดวกลับค่ะเฟอร์บี้มีสองสีค่ะได้ยังพี่พีท ดูดิน้ำผาผืนอีกล้งงมากจอไงอ่ะนี่เสียงดังไมยนี้แล้วก็เราไว้แผน,นี้แล้วทีนี้มันเริ่มไม่พอแล้ะไม่พอเลยหนูยังไม่มีของอยู่ในห้องนี้ด้วยซ้ำมีแต่ของพี่พีคนเดียวด้วยซ้ำไม่เก็ติด,ตดอันใหญ่แทน เรื่อนักก็หลวมด้วยหัวพวกนี้กิดน่ารักอุ๊ยลืมหยิบตัวอย่างมาคุณน้าค่ะลืมหยิบกิฟมาคุณน้า อะไรตรงข้างเมืคืนคนต้องหลับต้องนอนมันเป็นอะไรช่างอ๋อคือบ้าบอคุณนอนไหมูเียพีก็ของเยอะเหมือนกันนั่นแหละถ้าบุ๋มโชว์แต่บุ๋มไม่อยากจะให้คนเห็นว่าพี่ของลบ <c oughs> พี่ไม่ได้ต่างจากบุ๋มหรอกนะ <c oughs> ดูตลบอ่ะ ตอนแรกเมื่อวานเงียบเหงามากเลยนะแล้วไงต่อ,ตอบุ๋มมาตอนนี้มันก็ไม่เงียบเหงาไปแล้วแต่บุ๋มง่วงนอนมากแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวนงบุมบ๋มพรุ่งนี้ไม่ต้องปลุกบุ๋มนะตัวปลุกก็ได้ปะไม่ได้เพราะว่าบุ๋มต้องตื่นนี่นี่บุ๋มขับรถมาบุ๋มเหนื่อยอีกนานไหมคะคุณท่านเเมื่มอไหร่ สิบเอ็ดอะไรสักอย่างหนูจำไม่ได้อ่ะเอ๊ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรอสก,กินเหรออะไรวะสักอย่างอะ่ะตาเป็ดดีแล้วคะ่ะลงอ่างบ้างไหมค่ะพี่พี่พีทอะไรอ่ะ คุณพาโอ้โหโอ้โหคือท่างเขายังไม่ขนาดนี้คุณนะอันนี้ยังพอเข้าใจได้ไอ้แว่นเนี่ยมาจากไหนมาไห้เหรออะได้อ่ะงั้นหนูก็ต้องเซตตี้เหมือนกันมาเจาะเลยชีวิตเขาไม่เลี้ยงแมวเขาอยู่นี่แหละตลกคุณจะบ้า ทุกคนใช่ไหมเราต้องใส่กันไปต่อเลยเอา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 ของทาแล้วเร็วเร็วเธอเจ๋งดังนะนี่ดังเอาหรอคือเจาะเข้าไหมเอาดีๆใส่หัวหรือยังใส่แล้ว สว่านเจาะกระเบื้องต้องเปลี่ยนหัวค่ะเขาบอกหัวเจาะกระเบื้องครับเราเป็นช่างในตำนานนะคับเราเร็วเถอะ <laughs> คือนหนูออกไปยืนรอข้างนอกได้ไหมทุกคนอยากดูไหมทุกคนบอกอยากดูหรือไไม่มีใครบอก <c oughs> ว หนูปิดเสียงให้ทุกคนไปไเป็นไงลดปะใช่เหรอมันจ่อยยากกว่าเบื้องอ่ะ คืออยู่ไปคนเดียวเลยนะนะคือหนูน่าสงสารกว่าตอนนี้นะหนูยืนอยู่ในที่อาบน้ำทำไมต้องไปยืนในนั้นอนะเอาพี่นี่งใส่แว่นป้องกันตัวเองแล้วทิ้งให้หนูแบบแลับปากเสีย่ยงตายอยู่คนเดียวมไม่ใช่เรื่องปะฮะหนูหลงมากจริง เขาเจอบ้านตอนนี้เนี framework. ่ยนะกี่โมงเราตึ้งทำไม่เงี้ยจ็นงด้วยตัวไม่สไปร์ต P P F เหลือเชื่ออย่าเต้าเสียค่ะ ดูจะแตกแล้วตอนเนี้มันไม่เข้าอ่ะพีทมาพรุ่งนี้ได้ไหมยเยแมันจะเสร็จยังไงนต้อง2อกกี่รูพี่พีท เฮ้ยคือมันนานไปมันรูเดียวมันไม่ใช่ปะมันผิดผ้าอะไรหรือเปล่า <B GM> คือหนูก็เป็นช่างนะแต่นหนูเป็นช่างมุกนึกอ,ออกปะมันเข้าหรอทุกคนเดี๋ยวมันโฟกัสไหมมันเป็นอย่างงี้นะ กระเบื้องแตกเลวด้วยซ้ำพาพี่พี่ทำเป็นมะเนี่ยเป็นเขาเจาะเองตลอดเดี๋ยวเขาทำเองเขาทำเองตลอดดูไม่เข้าค่ะเขาบอกเข้าเดี๋ยวเขาเข้าคืออยู่ไปเลยหนูจะไปยืนรอข้างนอกไดะไเดี๋ยวเจาะจเสร็จเดี๋ยวบอกทำพุ่มอยไปไหนโอ้โหสีอะไร,ไน,ไรนั่นปะ ใช่ไหมแต่ช่างโผลมันเถอะมันแค่ข้างเดียวอยู่ละอะไรวะเนี่ยทำไมเรามีหนังยางอยู่ในห้องอะเพราะอะไรอะ่ะโอ้ยโอ๊ยถึงดั้ อย่าเรียกหนูามาแบบนี้หนูไม่ชอบโอเคปะ่ะคือหนูไม่ชอบคือมันเสียงดังเมื่อกี้แบบหัวใจแบบอีนนี้นึงคือเป็นแพน,นิกอะะ<า>อืมคือถ้าช่างเจาะนานเท่าพี่พีน่ะบ้านชาตินี้ไม่ได้อยู่กว่าจะเจาะรูแต่ละอันเขาเก่งไหมฮึทุกคนเขาเก่งไหมครับแปกไปหมด น่ามีถุงรองฝุ่นด้วยต้องใช้สว่านกระแทกเขาบอกเฮ้ยคนดูเก่งอ่ะอะไรหรอทุกคนชมเขาไหมมีคนชมเขาไามไม่หนูว่าทุกคนเก่งแบบความรู้แน่นอะว่าแบบว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย ใช้ดอก<ส>อะไรใช้อะไรสว่านอะไรยังไงอย่างเงี้ยทุกคนส่งบ้างไหมเงันเงันบอกว่าเขาดูแลผมบอกว่ากบอเก่งมากพิทไม่เก่งเลยกบอเก่งมากพีดอยากให้ทุกคน <c oughs> <c oughs> ทำอะไรอะ่ะหยิดกาวเรียบร้อยได้ใช้แนละ้วค่ะพวกสุดพี่พีนี่ต้องไปต้องหาให้คนชมนะคะเป็นไม่เก่ง แต่ง,งานช่างไว้ใจพีดจะบ,บ้าจริงใส่อุปกรณ์เวอร์แว่นวุ่นเหนือเมฆมากพรุ่งนี้ทำไรดีนะส่องลูกกี่ชั่วโมงดีจริงๆ พี่พี่เก่งมากค่ะเขาบอกว่าภูมิใจในภูมิใจพอๆเบี้ยวคุณพระวัดแล้วไม่ใช่หรือพรุ่งนี้เราทุบผนังนี้เพราะว่าหนูว่าไม่เป็นปัญหาจริงเห็นด้วยอุปกรณ์ครบแต่เบี้ยว คุณพระหาเกินเบี่ยงแต่แนวเจาะแล้วอย่าไปคิดมากวิศวกะป้าหมายมันคือเราต้องคือหนูจะบอกให้ว่าวันสุดท้ายที่อยู่มานอนล่าสุดอ่ะคือใดเนี้ยมันตกพื้นไม่คิดว่าวันนี้มันจะเปลี่ยนมีของเพิ่มซึ่งมันไม่ได้มีของหนูเลยในห้องน้ำมีอยู่สามชิ้นด้วยซ้ำ หนูก็รู้สึกว่าไปเถอะพี่พีทเออมันเบี้ยวมันเบี้ยวมันเบี้ยวเลยมันเห็นด้วยสายตาก็เบี้ยวไม่ต้องเอาอะไรมาลองก็เบี้ยวครับไปแต่ว,วางของก็จะดูว่ามันไม่เบี้ยวมันเบี้ยวครับตอนเนี้ยพี่พดูด้วยสายตาก็เบี้ยวงไงเบี้ยวแต่มันไม่ได้เป็นปัญหากับการวางโอเคปะจริงจริงนะเขาเป็นไปพี่เก่งเขาจะได้กลับบ้านเราต้องใช้เวลาตั้งชั่วโมงหนึ่งกลับบ้าน อ,อันนี้อะไรอีกอะ<ง>เราไปซื้อต้นไหนเนี่ยหืมซื้อในแอปสั่งมาใช่อุ้มอการะไปด้วยพรคุณอุปกรณ์เยอะไหมเหงื่อแตกพี่พี่เหงื่อแตกในมุมทำเหมือนในละครสิทำอะไรเหรอที่เปล่าทำแบบ พ่อป้าทำอะไรเสร็จแล้วอะไรอะไรชมชมโอ,อ้ดีมากเก่งมาก <c oughs> มเ,ลามเลยค่นะไม่ใช่อย่งเก่งมากผมรู้สกว่าคงใจเนี่ยนะไม่ฝุ่นเยอะอย่างนี้เนมันเพิ่งจอบพี่พีท <c oughs> ไม่แต่ว่าพี่ถุงลองแล้วมันไปเกิดขึ้นได้อยู่แล้วพี่พีฝุ่นอนะ่ะ <c oughs> ทุกคนเราทำสำเร็จแล้วซับเงือกซะยมชงชมพิเดียวเก่งมากเลยซับไม่ครบด้วยซับพิ้มีอปุปกรณ์เยนะะอะไหมทิ้งมีอุปกรณ์เยอะไหมจริงๆอ่ะพิ้มีที่อุดด้วยแล้วก็มีตลับเมียน รวมถึงไม่ใช่ฟังไก่ที่หนูอยากได้เอ้าไม่อยากได้หรอกสุดจริงตอนนั้นหนูยืนแค่เจาะรูเดียวยืนอยู่สามชั่วโมงฮะยังโชว์อุปกรณ์อยู่จริงๆพี่ีพี่พเก่งเขาต้องกลับบ้านครับมันไม่ใช่ว่าใครๆก็เจาะตัแพงแบบนี้ได้นะหนให้ผีคุยเลยกับคนหนูจะไปบอกเขาแก่พร้อมก่นขานยวลมันดึกแล้วพี่เก่งเขาต้องนั่งรถไปอีกเขาไม่ได้ขับรถมาไงลงไปเลยลงไปเลย พีพีอยู่กับคนเลยคุยกับคนไปก่อนเรื่องอุปกรณ์ห,ห้องน้ำรกเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมพี่พีนี่คุณถ่ายให้ไม่เห็นแล้วนะหุนทางนี้ดีกว่าจริงๆหนูยืนแบบคือขับรถมาสองชั่วโมงกว่าไหมว่าตอนนี้คือหนูยืนมีหน่วนงานไหนเข้าช่วยหนูยังเมื่อกี้ ดูดูเขาเก็บอุปกรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อยไปอีกอนี่อ่างนี่ไม่อาบน้ำเป็ดค่ะพรุ่งนี้หนูจะเปิดน้ำแล้วอาบน้ำน้องเป็ดน้อยในนี้ได้ไหมพี่พีทดถามจริงได้หนูบอลได้เก่งกว่านี้อีกความจริงอันนี้แค่เริ่มตน้นอะไรนะเขาบอกว่าหนูบนลกบบอบนเก่งมองหนูบนได้เก่งกว่านี้อีกนี่แค่เริ่มตน้น ปกติบนทำเลยอันนี้ก็พูดเล่นๆพูดไปเรื่อยๆให้มันไม่เงียบเหมือนที่ตอนนั้นเขาบอกว่าตัวแห่งการเรามากหนูมอออนี่มันเริ่มต้นหนูทำได้เยอะกว่านี้อีกแล้วหนูก็เป็นเยอะกว่านี้มีค่ะใช่เพราะว่าปกติพี่พีซักผ้าเองค่ะจะบอกว่าปกติทำเองทุกอย่าง ใช่แต่ว่าพอมีหนูกระจุบมาก็จอดนหนมบางเรื่องไปแล้วเพิ่มบางเรื่องมาอีกเยอะมากมาก็ยังเป็นช่างอยู่ดีเอา้าให้หนูทำเหรอไป <laughs> ไป <laughs> <laughs> เรานี่จะแย่ตลอดเวลาสนุกอ้ะ